คุณผู้ชมมาแล้ว Microsoft Surface นี่ถือเป็น device ที่ Microsoft ทำเองขายเองเลยนะครับนำธงวงการ PC กันมาอย่างยาวนาน คุณผู้ชมจำได้ไหมล่ะ ว่า Surface รุ่นแรกนี่เปิดโฉมในปี 2012 นะครับทำเพื่อเป็นตัวอย่างเลยนี่ Windows ของฉันต้องฮาร์ดแวร์แบบนี้นะ เอาเป็นว่าผ่านมา 10 ปีนะครับ ในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึง Microsoft Surface Pro 8 นับเป็น Surface Pro ที่ดีที่สุดในรุ่นปัจจุบันนี้เพิ่งเข้าสู่ตลาดหมาดๆเลย วันนี้ผมหนุ่ย พงศ์สุขรีวิวละเอียดและแบไต๋ให้รู้จักทุกซอกทุกมุม วู้วู้ ผมกำลังพิจารณานะครับว่า Microsoft Surface Pro 8 ใหม่นี้มีอะไรที่แตกต่างไปกว่า Surface Pro 7 บ้างโอ้คุณผู้ชมครับที่เห็นเด่นสุดเลยก็คือหน้าจอ จอนี้เป็นชนิด Pixel Sense Flow นะครับ เป็นชื่อเทคโนโลยีที่เขาตั้งไว้ แต่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ Surface Pro นี้โดยไซส์หน้าจอ 13 นิ้วถือเป็นรุ่น 2 ต่อจาก Surface Pro X นะครับ ที่สามารถทำ 13 นิ้วในขนาดตัวเครื่องที่ไม่ได้ใหญ่ไปกว่า Surface Pro 7 ก็คือ 12.3 นิ้ว โอ้ ดูสิว่าจอมันเต็มตาขึ้น แต่อยู่ในทรงเครื่องเท่าเดิม อ้าวทำไมเขาทำได้ Microsoft หาหนทางจนได้ฮะทำให้ขอบจอซ้ายขวาเนี่ยบางลงอย่างมาก เพื่อได้หน้าจอที่เต็มตาแบบนี้เลย คุณผู้ชมพอหน้าจอใหญ่เต็มตาแบบนี้เอาไปทำอะไรดีล่ะครับ นี่เลยดูหนัง หน้าจอ Pixel Sense Flow นี้นะครับ Microsoft เขาทำออกมารองรับกับ Dolby Vision ด้วย โอ้โห คุณผู้ชมต้องยอมรับนะว่าถ้าถามหาหนัง Dolby Vision นี่ไปที่ Netflix เลย มีหนัง Original ที่เขาสร้างเองนี่เยอะมากนะที่เป็นแบบนี้นี่ผมเอาเรื่องล่าสุดวันนี้เลยนะเพิ่งเข้าวันถ่ายทำเนี่ย Viking นี่เรื่องล่าสุดเลยนะ วาฮาร่านะนี่เห็นไหม Dolby Vision แล้วก็เป็น Dolby Atmos ด้วยได้ test ลำโพงไปในตัวเลย เรากด play กันเลยนะครับ ลองดูหน่อยจิ้มวับมาแล้วฮะโอ้โหนี่อุ้ย18 บวกด้วยนะดูได้บางฉากนะเนี่ยนี่คุณผู้ชมครับเห็นไหมขึ้นเลย Dolby Vision มีโลโก้ขึ้นชัดเจนนะครับฉะนั้นเนี่ยมัน detect เจอแล้วว่าซอสของหนังเป็นแบบนี้จอนี้รองรับก็โชว์เลยคำว่า Dolby Vision ทีนี้ดูภาพก่อน โอ้หนังออกแนว dark นะโทนมืดเหมือนกันแต่ HDR ทำงานนะครับ เห็นรายละเอียดครับผมเห็นรายละเอียดในมืดนะมีรายละเอียดในมืดพอสมควรไม่จมนะ มิติดีเสียงเดี๋ยวผมลากซีนที่เป็นเสียงนะ
Are you sure that is a sound idea?
โอ้โหนี่ลากสุดเลยตอนนี้โอ้นางเอกสวยด้วยเรื่องนี้
I am. Because I'm expecting a Norse to behave exactly like you.
Which is how?
เสียงดีเกินคาดฮะ
To underestimate.
เกินขนาดของมันไปเยอะเหมือนกันคือลำโพงสเตอริโอตัวนี้ที่ให้มานะ ครับสังเกต
Forgive me, Your Highness, you summoned me for a reason.
ดูนะครับเล็กๆอยู่ขอบจอ แล้วก็ดีไซน์มาให้ยิงตรง ถึงหูผู้ใช้
I'm sending Admiral Tomasio to MSC Triana's aid.
ไม่ใช่ลำโพงประเภทที่ หันออกไปหาคนอื่นหรือว่าหันไป ข้างๆหรือแม้กระทั่งสะท้อนจากพื้นนะครับ
Triana will not much of that favor.
Which is why you are to accompany the prince and ensure that doesn't happen.
อันนี้เสียงดี เกินขนาดเพราะ ว่าแม้เล็กแต่ยิงตรงมาหาหูเราเราเลยรู้สึกว่าได้ยิน
Your Highness, may I speak freely?
เสียงเต็มๆแบบนี้เลยครับ
It is no secret that you have never liked, much less Trusted me before.
จุดเด่นอีกอย่างของหน้าจอ Pixel Sense Flow นี่คือเทคโนโลยี Adaptive Color ปรับสีหน้าจอให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมโดยอัตโนมัตินะครับ โอ้คุณผู้ชมผมทำให้ดู อันนี้ผมเข้าหน้า Setting นะครับ แล้วก็มาเลือก Display หรือจอแสดงผล คุณจะสังเกตว่ามันมีเปิดปิดอยู่ ในเรื่องการปรับสีอัตโนมัติ ขณะนี้เปิด คุณผู้ชมครับต้องดูการซูมเข้ามานะครับ แล้วดูเนื้อนะพื้นที่สีขาวนี้ว่ามันเปลี่ยนหรือปรับสียังไงนะครับ ผมปิดนะฮะ สังเกตดูไหมฮะ พอปิดปุ๊บเนี่ยมันจะฟ้าขึ้น เขาเรียกว่ามี blue light มากกว่าเดิม ก็คือสีตรง แต่พอเปิดปุ๊บ ระบบจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการหาว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมีแสงเข้ามากระทบ เพื่อจะไปสู่ตาเราเนี่ยเท่าไหร่ แล้วปรับครับ สังเกตดูว่าต่างกันเห็นไหมฮะ ต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนี่ แต่พอเปิดปุ๊บใช้เวลานิดนึงกรึ๊บนี่แสงปรับละ มันจะออกส้มๆนิดนึงนะครับถนอมสายตาเรา แต่บางคนไม่ชอบ เพราะว่าคุณอาจจะกำลังตกแต่งภาพด้วยความแม่นยำของสี ตรงนี้เราก็ปิดได้แบบนี้ และนอกจากนี้นะครับ Surface Pro 8 ยังเป็น Surface Pro รุ่นแรกที่ใช้หน้าจอนุ่มสุดๆ คุณผู้ชมดู ผมลากลงไปด้านล่างนะครับ นี่มีค่า setting จอพิเศษ นี่ 120 Hz ครับ โอ้โห สุดจริง คุณผู้ชมครับ เรื่องความเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวล ผมทำให้ดูผ่านหน้าต่างนี้เลยนะครับ นี่ สังเกตดูมือผมเห็นไหมฮะ frame rate มันเยอะถึง 120 Hz อันนี้ใครที่ชอบประเภทจอนุ่มจะสะใจมาก ๆ กับจอ Surface Pro 8 ในครั้งนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าคุณมองว่าเฟรมเยอะก็เปลืองแบต นี่คุณก็สามารถจะกดกลับไปเป็น 60 Hz ได้นะครับ หน้าจอใช้เวลา refresh แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็เซฟค่าไว้นี่ ก็จะได้ frame rate ที่ลดลงนะ เห็นเป็นเฟรมเป็น trail นิดหน่อย แต่ว่าประหยัดไฟมากขึ้น ทั้งนี้ในขณะที่ test เครื่องนี้ เรายังคงต้องปรับ refresh rate ด้วยตัวเราเองนะครับ ยังไม่อัตโนมัติ แต่ผมแว่วมาแล้วว่า Microsoft เตรียมจะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ refresh rate เนี่ยปรับได้ตามอัตราการใช้งานได้เลย ว้าว อีกเรื่องที่ Surface Pro 8 ปรับปรุงไปอย่างมากเลย คือการเชื่อมต่อผ่านพอร์ตที่สารพัดนึกจริงๆ ผู้ชมจำได้นะว่าถ้าเป็น Surface Pro 7 เนี่ย เราเห็น 2 พอร์ตนี้ก็คือ USB-C แต่ครั้งนี้ครับ ในหน้าตา USB-C ใช้ Thunderbolt 4 ได้ด้วยทั้ง 2 พอร์ตนะครับ ว้าว เอาเป็นว่าคุณนึกอยากจะใช้ USB-C ก็เสียบ Thunderbolt ก็มา คุณก็จะได้speed ความเร็วเท่านั้นเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการชาร์จไฟทั้งคู่นี้เป็น USB PD ด้วย Power Delivery คุณไปหามาเลยครับ ตัวชาร์จไฟ 60 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า USB-C วันนี้เนี่ยด้วยวงการมือถือเขาให้เรามาอยู่แล้ว เรามาเสียบได้ทั้ง 2 พอร์ต ชาร์จได้ทั้งคู่นะครับ แม้ไม่มีสัญลักษณ์ฟ้าฟาด แต่เอาเป็นว่าเสียบได้หมด แต่แน่นอนครับตัว Microsoft เองเขาก็มี power socket ของเขามานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ interface แบบนี้ ซึ่งจะใช้ในด้านเดียวกัน นี่อยู่ทางด้านนี้ฮะ คุณจะเสียบหงายขึ้น คุณจะเสียบหงายลงก็ย่อมได้ โอ้โห มาดูอีกด้านดีกว่า นี่พอร์ต 3.5 มิล หูฟังครับ เอามาเสียบใช้ได้นะครับ ใครที่อยากจะประชุมออนไลน์แบบมีสาย หรือจะฟัง headphone เสียงที่มั่นใจว่าดีแน่เพราะผ่านสายไปเนี่ย ก็ใช้หูฟัง 3.5 มิลได้ แต่ทั้งนี้ที่ตัดแน่ๆ และเรียกว่าตัดเฮี้ยนจนสูญพันธุ์ USB A ไม่มีครับ USB A ในไซส์ปกติเนี่ย เราอาจมองหาได้จากตัวปลั๊กใช่ไหมครับ ก็ยังมีมาให้ ต่อไฟได้เท่านั้น ถ้าคุณจะต่อข้อมูล Sync Data คุณอาจจะต้องไปหา USB-C Hub มา แล้วก็ต่อเพิ่มไปนะครับ ส่วนพอร์ต Micro SD card ตัวอ่านก็ไม่มีแล้วใน Microsoft Surface Pro 8 ครับ คุณผู้ชมดูนี่ดูกล้องหลัง 5 Microsoft Surface Pro 8 ปรับความละเอียดเพิ่ม เห็นกล้องแบนราบแบบนี้ไม่ได้ปูดออกมาเนี่ย 10 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ไม่น้อย แถมถ่ายวิดีโอ 4K 30 เฟรมได้ โอ้โห สุดยอดเลย เพราะเมื่อไปเทียบกับ Surface Pro 7 เดิมนะครับ กล้องใน 8 ล้าน แล้วก็ถ่ายวิดีโอแค่ Full HD เอางี้ผมกดอัดเลยดีกว่า ผมอัดแล้วนะครับ เห็นทีมงานอยู่เสียงผมชัดเจนนี่คุณผู้ชมฟังเสียงจากกล้องนะ แล้วก็ต้องบอกว่าภาพจากกล้องเป็นแบบนี้ สังเกตดูว่าเสียงผม drop ลงนิดนึง เพราะว่าไมค์เนี่ยเขาไปอยู่ที่กล้องหน้านะฉะนั้นโดยภาพเนี่ยเอาความคมชัดก่อน 4K 30 เฟรมคุณได้จาก Surface Pro แน่ ๆ แล้วนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพที่ได้คุณผู้ชมตัดสินจากภาพที่เห็นตรงตาตรงนี้เลย เพราะว่านี่คือภาพจากกล้อง Microsoft Surface Pro 8 หาใช่กล้องที่ถ่ายทำไม่ครับ ขนาดนี้เลยนะ เรามาต่อกล้องหน้ากันนี่คุณผู้ชมครับ ภาพและเสียงที่คุณกำลังได้ยินได้ฟังอยู่ตอนนี้ นี่มาตรงๆเลยนะครับ จากกล้องที่ผมใช้คำว่าสเปคเดิมปีก่อนนั่นแหละ 5 ล้านพิกเซล แล้วก็ Full HD อันนี้คือสเปคกล้องหน้าที่เคยอยู่ใน Surface Pro 7 แต่ครั้งนี้ Surface Pro 8 ก็ปรับปรุงเรื่องการให้คุณภาพสีผิว โอ้ยดูสิ ผิวเรียบเนียนไปหมดเลย คุณผู้ชมครับ อันนี้ถือว่าดีนะฮะเพราะว่าปรับสีให้ดูสมจริงมากขึ้น รองรับการทำงานในสภาวะแสงน้อยดีขึ้น และที่สำคัญตอบโจทย์ work from home นะครับ เพราะว่า Microsoft เนี่ยเขาให้ไมค์ที่คุณแทบไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย เรียกว่า Duo Far Field Studio ใหม่ นี่เป็นไมค์สองข้างซ้ายขวาขนาบตัวกล้อง 5 ล้านพิกเซลนี้ ตัว Duo Far Field Studio ใหม่นี้นะครับ เสียงที่ได้นี่อยู่ในระดับที่ผมว่าน่าทึ่งนะครับ รองรับ Windows Hello ด้วยสำหรับกล้อง เพราะว่าเวลาเราปลดล็อกเข้าเครื่องเนี่ย ก็ใช้ใบหน้าเนี่ยสแกนเฟียบเฟียบเรียบร้อยเลยแม่น่าประทับใจมากสำหรับไมค์และกล้องที่ปรับใหม่ สีผิวดีขึ้น สมจริง ในแง่ประสบการณ์การใช้งานนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่า Surface Pro 8 นะยังคงประสบการณ์ใช้เฉพาะตัว Surface ก็คือแง่ความเป็นอุปกรณ์ลูกผสม อันนี้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่ามิติมุมมองนี้เนี่ยคุณจะใช้งานแบบเดี่ยวๆก็ได้ ก็คือเป็นแท็บเล็ตใช่ไหมครับ เพื่อจะทำให้ความบันเทิงตรงหน้าเนี่ยไม่มีคีย์บอร์ดมาขวางระยะกั้น อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ และการใช้งานในแบบแท็บเล็ตนี้นะครับ Surface Pro 8 ก็มาพร้อมกับ Windows 11 ที่ปรับแต่งการทำงานให้เหมาะกับอุปกรณ์แบบไฮบริดที่สุดแล้วครับ การแตะการสัมผัสเบาๆทำงานต่างๆได้อย่างดีแม่นยำ เพราะว่าหน้าตา UI เนี่ยเขาปรับมาสำหรับการสัมผัสโดยเฉพาะ นอกจากนี้นะครับยังมีความสามารถ Snap Layout ก็คือคุณลากหน้าต่างเข้าขอบเข้ามุม เพื่อจะจัดพื้นที่ในการทำงานได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งคุณใช้งานบนจอ 120 Hz โอ้โห คุณลากไปเนี่ยเห็นการลื่นไหลความนุ่มของมันเลยทีเดียว แต่กับโปรแกรมต่างๆบน Windows อันนี้ก็ต้องแล้วแต่การปรับแต่งของแต่ละโปรแกรมนะครับว่ามันจะเหมาะสมกับการใช้งานด้วยการสัมผัสแค่ไหน ทีนี้เรามาดูคีย์บอร์ดบนหน้าจอนะครับ นี่ผมเซตพิมพ์อีเมลแล้วกันนะ นี่คุณผู้ชมดูเห็นไหมคีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ยผมใช้แนวตั้งก่อนเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นว่าการพิมพ์ 2 มือเป็นไปได้บน Microsoft Surface Pro 8 ถือพิมพ์ 2 มือก็สะดวกดีนะครับ นี่เรากดจิ้มอะไรไปแล้วเราก็พิมพ์ได้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าโดยง่ายไม่ได้ยากมากนะฮะ ทั้งนี้น้ำหนักตัวเครื่องนี่ 889 กรัมนะครับ ฉะนั้นในมุมมองไม่ถึงโลถือได้แหละ แต่อาจจะถือได้ไม่นานนะครับ เราเปลี่ยนมาพิมพ์แนวนอนกันบ้างดีกว่านะครับ ตรงนี้ Kickstand จะช่วยคุณได้มากเหลือเกิน นี่ Kickstand นี่ลือลั่นมากนะ Microsoft ให้ดูด้านข้างของคุณผู้ชม คุณกดเข้าไปลาดเอียงได้ขนาดนี้ โอ้โห พอเอียงลงไปนี่ก็เกิด ergonomic เลยใช่ไหมครับ ในการที่จะพิมพ์นะครับ ตัวคีย์บอร์ดกราฟิกเนี่ยใหญ่เกือบเท่าคีย์บอร์ดจริงเลย โดยไซส์หน้าจอเนี่ย 13 นิ้ว ก็ให้ความรู้สึกเป็นแป้นเต็มนะครับ แต่ทั้งนี้ผมแนะนำว่าตอนเริ่มตอนเปิดคีย์บอร์ดเลยนะครับ นี่เขาจะมาในรูปแบบของค่าเริ่มต้น ซึ่งสังเกตดูฮะ มันเป็นคีย์บอร์ด 3 แถวฮะ พิมพ์ยากพิมพ์ไม่ถูกเลยจัด layout มาใหม่งง เราปรับเป็นค่าแบบดั้งเดิม นี่ พอค่าดั้งเดิมปั๊บจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ 4 แถวนะครับ เลขก็มาให้มีเลขไทยด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้จังหวะการเปลี่ยนภาษาผมตินิดนึงนะ Microsoft คือมันเป็นการต้องกด 2 ครั้ง เพราะว่าแทนที่เราจะ English เป็นไทยไปเลย ดันมี Pop up เมนูให้เลือกนะครับว่าจะเอาคีย์บอร์ดแป้นภาษาไหนก็เลยทำให้ช้าไปอีกหนึ่ง step นะครับ ทั้งนี้ Touch Keyboard เนี่ยรองรับการพิมพ์ด้วยเสียงด้วยนะ Voice Typing นี่กดไมค์ปุ๊บแล้วคุณพูดไปเลยสิ่งที่เราอยากจะให้พิมพ์ออกมาปรากฏบนจอสามารถจะพิมพ์ออกมาได้อย่างแม่นยำนี่ลองดูนะครับ ผมลองทดสอบดูการพิมพ์นะครับนี่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่คุณผู้ชมดูบนหน้าจอนี่เห็นไหมฮะว่ามันออกมาทั้งหมดเลยทีเดียว ส่วนการใช้งานแบบโน้ตบุ๊กล่ะอยากได้คีย์บอร์ดจริง คุณก็ใช้ปกไปเลยเซ่ Surface Pro Signature Keyboard with Slim Pen 2 โอ้โห ชื่อยาวนะเนี่ย แต่เอาเป็นว่าเขามีปากกาซ่อนมาด้วยนะครับ เป็นปากกาบางๆ Slim Pen จริงๆ ทั้งนี้ประสบการณ์ไม่แตกต่างจาก Surface Pro ในรุ่นก่อนๆนะครับ ปกคีย์บอร์ดนะสามารถได้ใช้งานพิมพ์ได้ 2 ระดับนะครับ ผมทำการประกอบเลยจึ้งนี่ดูดแม่เหล็กปักนี่แรงมากนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ได้หลุดง่ายๆนะครับ คุณกระแทกได้ค่อนข้างมาก เพราะว่า แม่เหล็กดูดดีจริงๆ ทั้งนี้นะครับวิธีการใช้เนี่ยคุณจะเอาแบบแบนราบไปเลยกับพื้นคุณก็พิมพ์แบบนี้ หรือจะยกระดับขึ้นนิดนึงด้วยการให้แม่เหล็กอีกชั้นเนี่ยดูดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะได้ ergonomic ก็คือองศาในการพิมพ์ที่ทำให้พิมพ์สะดวกขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการบดบังตัว Slim Pen ปากกาที่เอาไว้ซ่อนไว้ข้างในนี่ อันนี้เอาไว้ใช้งานให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตัว Touchpad นี้เมื่อเป็นฮาร์ดแวร์ยี่ห้อ Microsoft ก็ต้องเชื่อขนมกินได้ว่าใช้งานลื่นไหลดีมากครับ สามารถจะกดคลิกให้ลึกลงไปได้ทั้งแผ่นแน่นกรึบเลยครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคุณจะใช้ 2 นิ้วเลื่อนจอ หรือจะใช้ 3 นิ้วเพื่อจะเลือกสลับหน้าต่าง ตามสไตล์ gesture นี่สบายมาก เพียงแต่พวกเราชาวแบไต๋มองว่า Touchpad นี้น่าจะขยายพื้นที่ให้ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยนะ Microsoft รุ่นหน้านะขยายใหญ่มาเลยนะ เพราะมันเริ่มจะดูเล็กๆแล้วนะ แต่สำหรับใครที่ต้องการใช้งานคอมพิวเตอร์ในลักษณะแล็ปท็อปตามที่ราชบัณฑิตบัญญัติศัพท์ไว้คือคอมพิวเตอร์วางตัก การใช้งานแบบวางตักบ่อยๆ Surface Pro มีข้อจำกัดด้านนี้อยู่บ้างนะครับ เพราะการใช้ Surface Pro บนตัก ผู้ใช้จะต้องระมัดระวังไม่ให้ Kickstand เลยจากเข่าออกไป ไม่งั้นเครื่องอาจจะพลิกครับ พลิกง่ายกว่าการใช้โน้ตบุ๊กทั่วไปครับ ส่วนน้ำหนักเครื่องรวมปกรวมคีย์บอร์ด รวมปากกาเอาให้ครบ 1,176 กรัมครับ ก็คือกิโลนิด ๆ ถือว่าเบามากสำหรับจอไซส์ 13 นิ้วนะครับ ในปกคีย์บอร์ดรุ่นนี้ Surface Pro Signature Keyboard with Slim Pen 2 โห ชื่อยาวฮะ เพราะว่าอะไรฮะ มีปากกาซ่อนอยู่ครับ นี่ เปิดมาปุ๊บคุณเจอปากกาเลย เพราะว่าปากกานี้นะครับก็ออกแบบมาดีมาก แค่แปะลงไปก็ชาร์จเลย คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่เห็นไหมไฟวูบขึ้นมาชาร์จเลย ตัวคีย์บอร์ดนี้ไม่ได้มีการชาร์จไฟเข้าไปนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ดึงพลังงานจาก connector ก็คือเอาไฟจากเครื่องที่ชาร์จไว้เนี่ยมาใช้เลี้ยงคีย์บอร์ดด้วย แล้วก็เลี้ยงการชาร์จตัวปากกาด้วย ปากกา 1 การชาร์จเนี่ยใช้ได้ 15 ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โห ดีงามมาก ทีนี้ดีไซน์ของ Slim Pen 2 นี้แตกต่างจากปากกาทั่วๆไปนะฮะ ก็คือมันแบนครับ นี่มันจะคล้ายๆประหลอดวัดไข้เด็กๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเรียวแหลม มันก็มีตัวปากกาที่สามารถจะใช้งานได้นะครับ ก็เหมือนการเขียนทั่วๆไป คุณจะเขียนตัวอักษรบนคีย์บอร์ดพิเศษ แล้วก็แปลงเป็นอักขระต่างๆ ก็ได้นะ แต่ทั้งนี้รองรับภาษาอังกฤษยังไม่รองรับภาษาไทย ที่ผมชอบมากๆ คือปุ่มที่มีมาให้นะครับ ปุ่มกลางนี้หรือแม้กระทั่งปุ่มกดข้างหลังนี้นะครับ คุณผู้ชมดูสิ เวลากดปุ๊บมันจะเรียกโปรแกรมที่เราเซตขึ้นมาไว้ ซึ่งใน setting นะครับเรากำหนดได้หมดนะครับ ว่าเราจะให้กดปุ่มไหนเท่ากับทำอะไร จะมีการแคปหน้าจอด้วยนี่กด 2 ทีปุ๊บงึบงึบนี่คุณผู้ชมดูเห็นไหมเข้าหน้าการ capture หน้าจอก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแคปทั้งจอหรืออื่นๆนะครับ สามารถทำได้ ทีนี้ความสามารถในการเขียนเวลาหน้าจอปกติก่อน ผมย่อลงไปก่อนนะครับ และเราดึงเอาปากกาออกมาจากตัวแท่นชาร์จนะครับ ปกติเราใส่ไว้ในที่ของมัน พอเราดึงปุ๊บคุณผู้ชมดูนะ นี่มันจะมีเมนูมารับนะครับ เก๋มากเลยนี่ เอาปากกาแค่อังๆนะครับ ไม่ต้องโดนจอ ตัวเมาส์ตัว cursor นี่ทำงานเลย แล้วเราก็เลือกเปิดได้นะครับ สมมุติผมเปิดตัวนี้ผมจะวาดรูปแล้ว คุณผู้ชมสามารถจะวาดแบบที่ใช้คำว่าไก่เขี่ยแล้วกลายเป็นสวยอะ <laughs> นี่ผมชอบมากนี่สามเหลี่ยมนะครับ และอื่นๆนะมีได้หลายแบบ คุณจะทำตารางก็ได้นี่คุณแบ่งตารางได้ คุณเขียนพื้นที่ขยายไป คุณเขียนอะไรลงไปตรงนี้ ตารางขยายตาม ตรงนี้เป็นความสามารถนะครับที่เขาเรียกว่า ink to shape กับ ink to table ผมชอบมากๆ คุณเขียนอะไรลงไปมันจับดัดให้เป็น shape ที่ถูกต้องทำตารางได้โดยง่ายนะครับ ตรงนี้จะมีมอเตอร์สั่นด้วยเวลาที่คุณใช้ฟังก์ชันปากกา มันจะมี haptic เบาๆนะครับ ให้ความรู้สึกในการใช้งานว่าปากกามันกำลังอินอยู่กับงานเขียนของคุณน่ะดีมากๆเลยนะครับ ย้ำอีกทีการเขียนบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ รองรับภาษาอังกฤษ 100% แต่ภาษาไทยยังไม่รองรับครับ เรื่องวาดเนี่ยผมสารภาพคุณผู้ชมตรงๆ ผมไม่ถนัดครับ ออกจากไก่เขี่ยเลยด้วย ฉะนั้นผมจะต้องมอบหมายให้คุณ Stop อมรินโอชา Art Director ของแบไต๋เราครับ ทดลองใช้ปากกา Slim Pen 2 วาดผลงานทั้งหมดผ่าน Microsoft Whiteboard แอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเพื่อการวาดของ Microsoft Surface Pro 8 เลยนะครับ คุณ Stop เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาชอบปากกาด้ามนี้ครับ เพราะอะไรครับ น้ำหนักกำลังดี จับถนัดมือ สร้างสรรค์งานก็ง่าย แล้วก็รองรับแรงกดที่ต่างกันได้มากถึง 4,096 ระดับ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เอาละถึงเวลามาเผยสเปคดีกว่า Surface Pro 8 ตัวนี้ Microsoft ให้อะไรมาบ้าง แน่นอนนะครับว่า Microsoft เป็นมหามิตรกับ Intel ฉะนั้นจัดไปซิ Intel Inside เลยให้ Intel Core i7 นะครับ ก็คือรหัส 1185G7 ตัวนี้เนี่ยยังถือว่าเป็น Intel Gen 11 อยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ GPU หน่วยประมวลผลกราฟิก อันนี้ก็จัด Intel Iris Xe มา RAM 16 GB ส่วน SSD หน่วยบันทึกข้อมูลแบบไร้จานหมุน 256 GB นะครับ ทำงานไวอยู่ ทั้งนี้สเปค CPU ที่ให้มาในปีนี้เป็นสเปคเดียวกันกับ Surface Pro 7 Plus ที่ออกมาตอนต้นปี 2021 ครับ ฮะ นี่มันปีไหนเนี่ย 2022 แล้วนะ โดยผลการทดสอบประสิทธิภาพเครื่องโดยโปรแกรม Geekbench 5 ได้คะแนน Multi Core ไป 5,043 คะแนน โอ้โห ซึ่งเป็นคะแนนพอๆกันครับกับ AMD Ryzen 5 3500X ส่วนผลการทดสอบ 3D Mark Time Spy Stress Test นี่ทดสอบกราฟิกกันหนัก ๆ เลย 20 รอบซัดไป 20 นาที ได้ frame rate สูงสุดกันที่ 10.75 เฟรมต่อวินาทีในรอบแรกของการทดสอบ หลังจากนั้นก็จะเหลือ 5.75 เฟรมในการทดสอบรอบที่ 8 นะครับ ก็แสดงให้เห็นนะครับว่า CPU กับ GPU ทำงานหนักหน่วงอยู่ จะมีการลดประสิทธิภาพไปราวครึ่งหนึ่ง และความร้อนก็จะกระจายไปจนรู้สึกได้ทั้งเครื่องเลยครับ แต่คำว่าทั้งเครื่องของ Microsoft Surface หมายถึงตัวเครื่องที่เป็นจออย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับปกคีย์บอร์ด ใช้ยังไงก็ไม่ร้อน ทีนี้มาถึงข้อมูลสำคัญครับ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ นี่ งานนี้ Microsoft เขาเคลมไว้ยาวๆเลย 16 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเลขเคลมพวกนี้ก็จะเกิดจากสถานะ idle ก็คือการใช้งานโดยการกินไฟต่ำ สถานะอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องทำอะไรมากมาย แต่แบไต๋ต้องทดสอบหนักหน่วงกว่านั้นครับ บรรณาธิการเทคนิคของเราเอาไปใช้งานจริง โดยการใช้การต่อปกคีย์บอร์ดตลอดเวลา เพราะว่าตรงนี้กินไฟเพิ่มนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ 16 ชั่วโมงเป๊ะๆแล้วแน่ๆ มีการชาร์จปากกาอยู่ภายในอื่นๆอีก ทีนี้เราทำงานด้วยการเปิด Microsoft Edge นี่คุณผู้ชมดูแท็บด้านบน โอ้โห 30 แท็บพร้อมกัน <laughs> อะไรจะงานหนักขนาดนี้ เรา edit ทำข้อมูลในเว็บแบไต๋นี่แหละครับ เขียนเว็บพิมพ์งาน แล้วก็ถือว่าได้เปิดฟีเจอร์สำหรับแท็บ Sleep ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ save ประหยัดพลังงานกับการเปิดแท็บอันมากมายมหาศาลนี้ เราเปิดไลน์ไปด้วย นั่งทำงานตลอดเวลามีความสุข ความสว่างหน้าจอนี่เซตเป็นอัตโนมัตินะครับ ก็คือจะวิ่งไปเฉลี่ยสัก 60% พร้อมเซต refresh rate แบบที่จอไม่ต้องใช้แบตเยอะคือ 60 เฮิร์ตซ์ทั้งนี้ครับผลการทำงานจริงฮะเราได้ 5-6 ชั่วโมง ก่อนที่เครื่องจะดับไปที่แบตเตอรี่ 4% นะครับ ส่วนการทดสอบที่ใช้จอ 120 เฮิร์ตซ์เอาแบบนุ่มไปเลย อันนี้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็จะลดลงอีกเป็น 4-5 ชั่วโมง ก็ถือว่ายังพอไหวอยู่ ทั้งนี้นะครับเราต้องชาร์จไปด้วย เราได้ใช้ตัวชาร์จของ Microsoft Surface เอง ไม่ได้ไปเอาสมาร์ทโฟนอะแดปเตอร์อะไรต่างๆมาชาร์จนะครับ ตัวไฟที่เขาให้มาเนี่ย 60 วัตต์ ก็เสียบชาร์จเข้าไป 1 ชั่วโมง 10 นาที แบตเตอรี่ชาร์จได้ 70% จัดว่าเลิศอยู่ แต่ทั้งนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเมื่อดูเลขคุณหนุ่ยมัน 65 วัตต์ไม่ใช่เหรอ ทำไมบอกแค่ 60 วัตต์เอง ถ้าอ่านรายละเอียดในตัวอักษรเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องใช้แว่นขยายซูมเนี่ย Microsoft ก็ตัดสินใจแบ่งพลังงานแบบนี้ฮะเขามีพอร์ต USB A มาด้วย ฉะนั้นเขาขอแบ่งไป 5 วัตต์ และอีก 60 วัตต์เนี่ยมาอยู่กับตัวชาร์จ Microsoft Surface ครับ แบ่งได้ฉลาดดี รีวิวแบไต๋ให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมเสมอกองบรรณาธิการเทคนิคของเรานะครับ ให้จุดสังเกตว่าแท็บเล็ตหรือการใช้งานในส่วนของการถอดเอาปกจอออก ไม่ต้องใช้ปากกงปากกาแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคือโอกาสในการที่ฮะจอลั่นครับเกิดขึ้นได้บ้าง เพราะว่าด้วยความที่ Microsoft เนี่ยทำจอไซส์ 13 นิ้ว บนขนาดเครื่องพอๆเดิมจากเดิม Surface Pro 7 ใน 12.3 ใช่ไหมครับพอขอบจอมันบาง เพราะว่าต้องการแสดงผลเต็มตาเนี่ย โอกาสที่เราจะไปโดนโดยเฉพาะนี่ปุ่มพยากรณ์อากาศบน Windows 11 ใหม่เนี่ยลั่นบ่อยเลยแหละครับ รีวิวดีๆต้องมี ราคาของ Microsoft Surface Pro 8 ตัวนี้ต้องแยกออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือราคาเครื่องกับราคาปกคีย์บอร์ดอ่ะเขาไม่ได้รวมกันขายนะครับ แต่คุณจะซื้อรวมกันเขาก็ไม่ว่า ทั้งนี้นะครับ ราคาเครื่องจะเริ่มต้นอยู่ที่ 39,590 บาทตั้งแต่ 40,000 มีทอน จะได้สเปค Intel Core i5 นะครับ รหัส 1135G7 นี่ RAM 16 ความจุ 128 กิก ส่วนสเปคที่เครื่องผมรีวิววันนี้ Intel Core i7 รหัส 1185G7 RAM 16 ความจุ 256 กิกแบบ SSD นะ มีราคา 59,190 บาทนะครับ ส่วนปกคีย์บอร์ดนะ Microsoft Surface Pro Signature Keyboard Cover ก็มี 2 รุ่นนะ ก็คือรุ่นที่ไม่มีปากกา มาเป็นธรรมดาแบบนี้นะครับ 6,990 บาท แต่ถ้ามาพร้อมปากกา Slim Pen 2 นี้ 9,990 บาท หมื่นมีทอน ทั้งนี้นะครับ การที่เรารีวิวในรุ่นนี้ ถ้าคุณอยากได้แบบนี้เป๊ะๆ คุณจะใช้เงินร่วมๆ 70,000 บาทครับ ใครสนใจนะครับ ลองไปหาซื้อได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายของ Microsoft นะครับเขาแต่งตั้งกันไว้ไม่ว่าจะเป็น Banana ดีกัน IT City Power Buy หรือร้านเป็นทางการ Official Store ของ Microsoft บน Lazada และ Shopee ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ครบเลย วู้